สวัสดีครับ ร้านแหลมฉบังการเบาะครับ วันนี้จะพามาชมขั้นตอนการเตรียมงาน วาด เบาะแต่ละรุ่นแต่ละคันครับ ขั้นตอนแรกก็คือการเตรียมหนังครับ หนังที่ลูกค้าเลือกไว้คือสีอะไร หนังแบบไหน อ่า อันนี้เป็นหนังเทียมอย่างดีนะครับ วาดรถ Isuzu Mu X ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี่นะครับ หนังสีน้ำตาลเหมือนสีตัวท็อป ก็เตรียมหนังเสร็จก็เราก็จะเตรียมแบบ pattern ของเราที่ที่ออกแบบเอาไว้แล้ว นี่นะฮะเป็นพนักงานกำลังจะวาดอยู่ ก็วาดไปบางส่วนแล้วแหละ ก็ รถแต่ละคันนะดูนะครับ pattern มากน้อยแค่ไหน เยอะมากครับ ชิ้นงาน ที่จะต้องวาด ทุกชิ้นส่วนของของตัวเบาะครับผม อ่า อันนี้ขั้นตอนแรก เตรียมเตรียมแบบแล้วก็เตรียมหนังในการวาด พอวาดเสร็จก็ จะมีการเอาไปประกบฟองน้ำนะครับ ประกบฟองน้ำ อ่านี่อันนี้ผมให้ดูตัวอย่างนะครับ ประกบฟองน้ำประมาณนี้ อันนี้คือการขั้นตอนที่สองก็คือ วาดหนังเสร็จก็เอาเอาหนังที่วาดหนังเปล่าๆเนี่ยครับ ไปวางฟองน้ำซับ ส่วนหน้าสัมผัสก็จะใช้ฟองน้ำซับประมาณ ประมาณหกมิลถึงแปดมิลนะครับ อันนี้ก็ประมาณ ประมาณหกมิลครับ เอ่อส่วนด้านหลังนี่ก็ประมาณสี่มิล ด้านหลังก็คือ ชิ้นงานประมาณพวกกระเป๋าครับ กระเป๋าด้านรอบด้านข้างมัน ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการ เอาไปเย็บ เอาไปเย็บ เย็บประกอบ เดี๋ยวผมพาไปติดตาม งานเย็บประกอบนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูอีกทีว่า หนังที่จะเย็บรถ Isuzu Mu X เนี่ย ประกอบ คือประกบฟองน้ำแล้วลักษณะจะเป็นยังไง ก็คล้ายๆกันอันนี้เดี๋ยวผมหยิบตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะครับ เดี๋ยวติดตาม ดูไปเรื่อยๆนะครับ คลิปนี้ผมจะตั้งใจทำให้ ให้ดูรายละเอียดของขั้นตอนแต่ละ แต่ละรถแต่ละคันว่ามันเตรียมขั้นตอนอะไรบ้าง ชมไปเรื่อยๆนะครับ พามาชมขั้นตอนในการตัดต่อไปนะครับ อันนี้ ประกบฟองน้ำซับเรียบร้อยแล้วครับ ที่เขากำลังตัดอยู่ตอนนี้เป็น เป็นชิ้นงานส่วนหน้าสัมผัส นี่นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ส่วนชิ้นงานที่รอตัดครับ เยอะมากครับ กว่าจะประกอบ กว่าจะไปต่อเสร็จก็ ใช้เวลาพอสมควรนะครับ พอดี อันนี้งาน มิว เอ็กซ์ หนึ่งคันครับ ใช้ ในการวาดเอา ทีละคัน วาดตัดเอาทีละคันครับ นี่แหละครับ เดี๋ยวไปสู่ขั้นตอนการเย็บต่อไปนะครับ ติดตามต่อไปนะครับ การตัดชิ้นงาน ชิ้นงาน สองคู่หน้าครับ ก็ตัดได้เลยครับ ไอ้ที่ขีดอย่างเงี้ยครับ ผมจะบอกอันนี้เป็น mark mark ในการเย็บประกอบ เวลาเย็บก็จะได้เข้าใจว่า คู่ที่จะประกอบกับกับงานชิ้นพวกนี้มันจะต้องมี mark ก็จะประกบงานถูก นะครับ ลักษณะเหมือนต่อจิ๊กซอว์ครับ อ่าในชิ้นงานที่ว่าตัดเสร็จบางส่วนแล้วครับ ช่างกำลังจัดเรียงให้กับ แผนกเย็บต่อไปนะครับ หลายขั้นตอนครับ เฉพาะขั้นตอนวาดตัดเย็บเนี่ยตัดตัดนี่ก็ใช้เวลาพอสมควรครับ อันนี้ขั้นตอนการพ่นกาวประกบหนังกับฟองน้ำซับครับผม ก็ขั้นตอนนี้ก็ไม่ยากครับแค่พ่นกาวทั้งสองด้าน ไม่ต้องหนามากครับพ่นพอสมควรให้มัน หมาดๆก็ประกบติดกันได้เลย แล้วก็เอามาติดกาวนะครับ ต่อไปนะครับ การตัดแล้วก็ กระบวนการเย็บต่อไปนะครับ ตอนนี้ชิ้นงานที่เราตัดบางส่วนก็ พร้อมที่จะเย็บประกอบ นะครับ อันนี้ชิ้นงานที่ผมให้ดูชิ้นนี้ก็ เป็นเบาะคู่หน้าของรถ มิว เอ็กซ์ เดี๋ยวติดตามต่อไปนะครับ ตามด้วยขั้นตอนการหุ้มนะครับ นี้เราใช้เครื่อง ยิงซีริงเลยครับ อันนี้คือตัวนั่งหน้า มิว เอ็กซ์ รถ มิว เอ็กซ์ ถามว่าตัวนี้ ยิงเพื่ออะไร คือเบาะมันจะมี จะมีร่อง เรียกว่าล็อกล็อกหนัง จะมีร่องนะฮะ ร่องตามแบบที่เขาออกแบบมานะครับ ออกแบบมา ก็ล็อกจะให้ หนังอยู่เข้ารูปเข้าร่อง นี่คือรถป้ายแดงครับ เสร็จแล้วหนึ่งตัว เดี๋ยวรอตัวพิง อันนี้ก็ประกอบอีกข้างหนึ่ง อันนี้ตัวนั่งข้างคนขับ อันนี้คือยิงเสร็จแล้วบางส่วน จะมีตัวตัวล็อก เหล็ก อันนี้อะไรเขาเรียกอะไร เดี๋ยวไปยึดเกาะกับโครงเบาะอีกทีหนึ่งนะฮะ อันนี้ก็หนังที่ยังไม่ได้รีดให้มันตึงนะฮะ ประมาณนี้ดูแล้วก็อาจจะ ย่นๆหน่อย เดี๋ยว ล็อกด้านข้าง ล็อกด้านหน้าเสร็จนะครับ หนังก็จะดูแบบกระชับขึ้น ดูต่อนะครับ นี่ช่างกำลัง ยิง เพื่อ ทำการล็อกให้มันอยู่ ถ้าถ้าเป็นแบบหนีบก็จะเป็นอย่างนี้ครับ แบบหนีบอันนี้เขาเรียกกามปู กามปูอันนี้ครีม ครีมหนีบกามปู อย่างงานน้อยๆทั่วไปก็สมมติก็จะใช้อันนี้อ่ะเดี๋ยวให้ช่างเราใช้ดู อ่ะช่างช่างลองลองลองใช้อันนี้ดูอ่าอ่านี่นี่เดี๋ยวหงายให้ดูหน่อย อ่านี่เป็นครีมหนีบก้ามปู โอเคนะครับเดี๋ยวค่อยดูตอนต่อไป เดี๋ยวอยากดูอะไรก็แจ้งมาแล้วกันนะครับ คอมเมนต์มาเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูหลายๆช็อต อันนี้ก็ เบาะ สู่โชว์รูมครับ ดีแม็กซ์สี่ประตูอันนี้พนักงานไปถอดมาแล้ว นี่เบาะ คู่หน้าเบาะหลัง เดี๋ยวก็มาถอดผ้าเดิมออก เรามีบริการถึงที่ ส่งตรงเวลาครับ ผมพาตามมาดูช่างเขาหุ้มตัวพิงนะครับ ตัวพิงเบาะคู่หน้ารถ มิว เอ็กซ์ เหมือนเดิมนะครับ เราจะยิงให้มันเข้าล็อกฟองน้ำนะฮะ จะมีร่องของฟองน้ำ การหุ้มเนี่ยก็ ต้องมีเทคนิคในการรีด หนังให้มันเข้าล็อกเข้าทรง รีดยังไงให้มันกระชับ หุ้มไปไล่หนังไป ตบตบตีตีไป อ่ะมามาดูช่างอีกคนหุ้มครับ อันนี้ใช้ ครีมหนีบก้ามปูเอา เบาะทุกวันนี้ก็ดีไซน์มา ยากขึ้น ยังอยู่ในขั้นตอนในการรีดครับ รีดหนัง
ปกติแม็กเขาก็มาใส่ให้ที่ศูนย์ไม่ใช่หรอ
แล้วก็ขั้นตอนในการเก็บแผ่นหลัง รูดซิป แล้วก็ปิดแผ่นหลัง อ้าวเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้า อยู่ในขั้นตอนการรีดเห็นไหม อ่าเดี๋ยวรอให้ช่างจัดทรงอีกหน่อยครับเดี๋ยวค่อย ติดตามชมอีกทีนะครับ ดู ขั้นตอนการประกอบแผงครับ แผงรถ มิว เอ็กซ์ ก่อนเอาออกเนี่ยต้องเจาะตรงนี้ก่อนนะครับ อัดกลับคืน มาดูช่างมือโปรต่อนะครับ อันนี้ เบาะแถวหลังนะครับแถวสุดท้ายของ มิว เอ็กซ์ อันนี้เบาะแถวที่สองครับ ช่างกำลัง ก้มๆเงยๆอยู่นะครับ อันนี้มาดูฝั่งนี้ครับ อืมอันนี้เบาะ แถวสอง เหมือนกัน แต่อันนี้ตัวเล็ก นี่ก็เบาะ ดีแม็ก สี่ประตูครับ ช่างอยู่ระหว่างจะถอดผ้าเดิมออก ก็ลูกทรงคล้ายๆกันครับ มิว เอ็กซ์ กับเบาะ ดีแม็ก ตามตอนต่อไปครับ งานเบาะเบาะ